ครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมแก้ไขปัญหาไฟฟ้านะครับ บ้านนะครับมีปัญหาเปิด safety cut แล้วตัดนะครับหรือเปลี่ยน safety cut ใหม่ แล้วก็ยังมีปัญหาตัวกันดูดนี่ตัดนะครับตอนนี้ไดเรกอยู่นะครับตอนนี้เป็น ตัวกันดูดรุ่นแรกๆนะครับรุ่นหมอไฟนะครับตอนนี้ ก็คือจะตัดตอนนี้ไดเรกอยู่สีแดงจะขึ้นนะครับ ตอนนี้มีเสียบปลั๊กตู้เย็นอะไรอยู่ไหมครับ
มีค่ะ
รบกวนให้ถอดปลั๊กตู้เย็นก่อน
จ้ะแล้วโทรทัศน์ล่ะ
ถอดก่อนก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวเผื่อไฟดับไฟอะไร เดี๋ยวช่างจะบิดมาที่ทำงานปกติกัน เดี๋ยวจะปิดก่อน ก็คือจะมีปัญหาเรื่องตัดอยู่นะครับ คือถ้าบิดนี้ก็ตัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ตัวเนี้ยไม่ได้ตัดทันที แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Safety Cut Go อย่างเงี้ยค่ะ จะตัดทันที
อ๋อตัดทันทีนะครับ โอเคตอนนี้จะยังไม่ตัดนะ อ๋อ15ก็ตัดแล้ว ครับผม ตัดแล้วครับ นี่ช่างเทสให้ดูนะครับว่าเมื่อกี้25ยังไม่ตัดนะครับ แต่ถ้ามา15หรือ5นี่น่าจะตัดเร็วนะครับ โอเคเดี๋ยวจะตัดโหลดกันนะครับเดี๋ยว อันนี้ตัวเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้เป็น Safety Cut นะครับโก ตู้คอน sumer เฉยๆนะครับไม่มีกันดูด กดลงนะครับ พักขึ้นใหม่ เช็คลายกันนะฮะ ไฟ N N ลายถูกต้องนะครับ ไฟเข้าถูก ไฟเข้าซ้ายนะครับ โอเค เช็คโวลต์ดูนิดนึงนะฮะ LN ไฟก็มา236 35 โวลต์นะครับ ด้านหัวเดี๋ยวด้านบน ด้านล่าง เช็คโวลต์เนี่ย ด้านล่างเนี่ย จะจิ้มไว้ถึงเท่าไหร่ ก็233 โวลต์นะครับด้านล่าง AC นะครับ ช่างแมวขอดูตู้คอน sumer นิดนึงนะฮะ ดูว่ามีการจำอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยว ก็แกะแป๊บหนึ่ง แกะฝาตู้คอน sumer แล้วนะ ก็มี main 50 แอมป์นะครับแล้วก็ย่อย32แล้วก็20แล้วก็32ลายโอเค N นะครับ ต้องตอนนี้จำ จำสองเส้น อ๋อ เอ๊ะสองเส้นนี้เป็นเมนอะ สาย6กับนี่จำรวมเป็นเมน เดี๋ยวลองเปิดนี่นะ เดี๋ยวฉันมาตั้งไว้ตัดเร็วสุดแล้วกัน5มิลลิแอมป์เลยแล้วกัน เดี๋ยวลองกด test ดูนะตัดไหม โอเค test กันดูดก็ยังตัดนะครับแสดงว่าตัว
ตัดไหม
อ๋อตัวกันดูดยังใช้ได้นะฮะ
กันดูดนี่ใช้ได้นะ
ครับ
โอเค safety cut ไม่เสีย
เดี๋ยวช่างแมวจะค่อยๆเปิดตัวนี้นะ เซต32แอมป์ตัดทันทีนะครับ
ตัดไหม
ตัดครับแป๊บนึง ลองทีละตัวครับนี่ตั้งแค่5มิลลิแอมป์นะครับ
อ่า
เปิด20แอมป์ครับ20แอมป์ไม่ตัดนะครับ
safety cut นี่ใช้ดี
เปิด 32แอมป์ โอเคไม่ตัดนะครับ ตัวที่ตัดคือตัวนี้
ตัวไหน
ตัว32แอมป์นะครับ ตัว เขียนว่าชั้นล่างนะครับชั้นล่างที่มีปัญหา
ชั้นล่างใช่ไหม ชั้นล่างมีปัญหาเหรอ
ครับผม
อ๋อ ที่ตัดคือชั้นล่างใช่ไหม
ใช่ครับที่ตัดคือชั้นล่าง
อย่างนี้ก็ต้องไปเช็คชั้นล่างเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวนะช่างปิดกันปิดชั้นบนกันนะฮะลองเปิดชั้นล่างอีกทีนะครับ เปิดข้างล่างนี้ตัดเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าชั้นล่าง
โอเค
ชั้นบนไม่มีปัญหานะ
ข้างบนไม่มีครับ
แล้วไอ้ safety cut ก็ตัวดูดนี่ใช้ได้นะ
ครับผมเดี๋ยวนะ
โอเคเดี๋ยวไปเช็คข้างล่าง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิดนี้ เดี๋ยวเปิดชั้นนี้กัน แอร์กับนี่เดี๋ยวก็ลองเปิด ชั้นบนนะครับดูซิจะตัดไหม โอเค ไม่ตัดนะครับนี่ตั้งไว้เร็วสุดนะฮะตัวไหล5มิลลิแอมป์นะครับ ก็ยังปิดตัว32แอมป์ของชั้นล่างอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวนี้ต้องไปเช็คไฟของตัวชุดล่างนะครับน่าจะมีปัญหา ว่าตัวอื่นไม่ตัดนะครับเพราะว่าช่างแมวตั้ง5มิลลิแอมป์นี่คือ ตัดเร็วสุดนะครับ ตัดเร็วที่สุดแล้วของ หม้อไฟนะครับ กันดูด โอเคเดี๋ยวไปไล่ดูด้านล่างอีกทีนะครับ โอเคมาดูจุดล่างนะครับจะมี ช่างเขาเดินใหม่นะฮะจะมี
จ้ะเดินเดินใหม่เพราะว่าทำบ้านนี่ไง
ทำชั้นล่างใหม่
แล้วให้เขาเดินเดินใหม่
ก็จะมีแอร์นะครับมีชั้นล่าง น่าจะเป็นหน้าหลังเนาะ
เออหน้าหลัง
30 แอมป์หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้แอร์ล่างนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวช่างแมวจะลองปิดนี้ก่อนนะครับ ปิด3ตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปเปิด ตัวเมน30แอมป์ข้างบนนะครับว่ายังตัดอยู่ไหมนะครับ จะรู้ว่าเป็นที่เมนที่จ่ายออกไปหรือว่า เป็นที่เมนที่วิ่งมานี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอา32แอมป์ตัวนี้ขึ้นนะครับ ไม่ตัดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดข้างล่างทีละตัวอีกทีนะครับ ว่าตัวไหนเปิดแล้วตัดนะครับมีปัญหานะครับ โอเคตอนนี้ก็ เดี๋ยวช่างแมวจะลองเปิดทีละตัวก่อนนะครับ ลองเปิดเป็นแอร์ก่อนแล้วกันว่าดับไหมนะครับ ไม่ดับนะ
ไม่ดับค่ะ
ไม่ดับนะครับ โอเคปิดไปครับ ชั้นล่าง ด้านหน้าแล้วมั้งน่าจะเป็นด้านหน้าตอนนี้ไม่แน่ใจ
อ่า
โอเคตอนนี้ก็ติดนะครับไม่มีปัญหาอะไร ติดเนาะในบ้าน โอเค จะมีชั้นล่างด้านหลังนะครับอีกตัวต่อไป ตัดไหมเนี่ย ตัดนะครับ โอเคตัวที่มีปัญหาก็คือตัวนี้นะครับตอนนี้ดับแล้วนะไฟ
ค่ะ
ดับแล้วครับก็คือตัวชั้นล่างด้านหลังมีปัญหานะครับ
ชั้นล่างด้านหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค
ตรงไหนบ้างครับไม่รู้ด้านหลังนะครับ
จ้ะด้านหลังเปิดไฟด้านหลังใช่ไหมคะ
ด้านหลังนี้มันจะแยกชุดไหนบ้างไม่รู้เจ้าของเคย
ด้านหลังคือตั้งแต่ตรงกำแพงเนี้ยค่ะ
เป็นห้องครัวไหมฮะ
เนี่ย เป็นครัวค่ะ
ใช่ค่ะเป็นพวกห้องน้ำห้องครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค โอเคงั้นปิดตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปิดชุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปิดด้านหลังไว้นะครับเปิดชั้นล่างแล้วนะครับ
หาไม่ถูกว่า จ้ะ เปิดไฟด้านหลังข้างล่าง
ตอนนี้ที่มีปัญหาก็มีชุดด้านหลังนี่นะ
ใช่ค่ะ
ด้านตรงเนี้ย
ด้านนี้ เดี๋ยวดูกันมีอะไรที่ผิดปกติบ้างไหม
ก็เนี่ยมีปลั๊กนี่
ฝัง
ปลั๊กนี่
อ๋อปลั๊กเป็นมีกาวนะฮะตอนนี้มีกาว
แล้วก็
ตอนนี้เป็นงานฝังหมดเลยเนี่ย โคมไฟนี่ก็ฝังนี่ครับ
กะ ด้านล่างนี่จะฝัง
อ๋อตอนนี้ฝังไงเอ่ยฝังท่อไหมฮะหรือไง อ๋อตีกิฟ นี่ไง
อันนี้ตีกิฟอันนี้ไม่ได้ฝังไงเพราะมันใต้นี่
เดี๋ยว มีตรงไหนเปียกน้ำไหมเอ่ยตรงนี้
ก็ถ้าฝนตกนะ
อ๋อ
มันก็จะสาด
เดี๋ยวนะ เกี่ยวกับความชื้นนะเดี๋ยว
เกี่ยวกับความชื้นใช่ไหมเดี๋ยวยกอันนี้ออกจะได้ไม่เกะกะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวช่างแกะไล่ดูครับ
จ้ะได้
เดี๋ยวขอไล่ดูก่อนครับ ก็โอเคครับตอนนี้ก็แกะดูแล้ว
อ๋อ เป็นไงไหม
ก็มีคราบสนิม ปกติครับมีคราบน้ำบ้างนะครับ
ไอ้คราบน้ำตรงนี้มาจากไหนไม่มีน้ำนะ
สายนี่นะฮะนี่
สายอ่ะ
สายนี่เหมือนฝังดิบนะไม่ได้ฝังร้อยท่อนะ
บอกเขาว่าร้อยทอดแต่เราคิดว่าไอ้คนเดินไปอ่ะ
นะฮะจากการดู
ไม่
ไม่ได้ฝังท่อ PVC นะครับ ฝังสายเปลือยอย่างนี้มันจะมองว่าดูดคนนะครับ
ฮะดูดคนด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันสายเนี่ย มันไม่มีไอ้นี่ เหมือนไม่ได้ร้อยท่อนะครับ เป็นงานไอ้ ฝังจริงแต่ว่า
ไม่ได้ร้อยท่อใช่ไหม
ไม่ร้อยท่อ เป็นปลั๊กหลอก
ปลั๊กหลอก
ปลั๊กไอ้นี่
แต่ใช้ได้ไหม
อ๋อใช้ได้แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องความชื้นไงครับเดี๋ยวนะอ๋อก่อนหน้านี้จะมีช็อตตัวนี้นะครับแก้ไปเลยงฮะ
ตรงกลางนี่ค่ะ
ตรงกลางนี่อีตรงนี้อีตรงนี้
แล้ว หลอดไหนมันดับไปฮะ
ในห้องน้ำค่ะ
ในห้องน้ำ
อ๋อตอนนี้ติดหรือยังฮะในห้องน้
ติดค่ะ
ตอนนี้ติดแล้วค่ะ
ำอ๋อติดแล้วนะครับโอเค
แต่ว่าก็คือช่างเขาก็มีการแก้ไขตรงนี้
ช่าง แก้ไขปลั๊กตรงนี้
แก้ไขตรงนี้ให้แล้วนะครับ
แก้ไขปลั๊กตรงนี้
ใช่ ค่ะ
ตรงสวิตช์แต่ก็ยังเปิดใช้ได้ปกติแล้วตอนนี้
เปิดใช้ได้ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเปิดใช้งานได้ปกติผ่านมาจากตอนนั้นนะคะประมาณสัก2 เดือนได้ก็กลายเป็นว่า Safety Cut เนี่ยค่ะตัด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 ตลอดเวลา
นี่งานเป็นงานกิฟต์นะครับแต่ว่า ปูกระเบื้องทับนะครับ นี่แหละคือปัญหานะครับ เดี๋ยวต้องแกะดูตรงนี้อีกทีนะครับว่าเป็นอะไรยังไง โอเคตอนนี้ดูนะฮะจะมีท่อ PVC เหลืองอยู่
อ๋อก็เพราะว่าตัวในบ้านใส่ท่อ
นะฮะ ตัวนี้มีอยู่
ตัวไม่ได้ใส่
น่าจะมีจุดใส่กับจุดไม่ใส่นะ ปัญหาเดี๋ยว ต้องหาสาเหตุว่ามันรั่วจากชุดไหนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องแกะบล็อกนี้นะครับ
จ้ะ หมุนมาทางนี้
เพื่อจะแยกสายออกนะครับว่าจะเอาชุดไหน
เราก็เลยบอกอ่ะ
โอเคตอนนี้ช่างแมวก็จะแกะชุดนี้นะฮะจะลอย
อุตส่าห์ไปซื้อ
เส้นนี้แล้วกันนะฮะใช้คีมหมุนออก จะลอยเป็นจุดๆไปนะครับว่า
จ้ะ
มีจุดไหน แต่มองว่าจุดที่ไปเป็นห้องครัวก่อนแล้วกัน
อ่า
นะครับที่ไปด้านหลังตรงนี้เส้นนี้วิ่งปื๊ดไปนั่นแหละ เพราะตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเขา
อ่า
ฝังหลอกหรือเปล่าหรือฝังยังไงนะฮะ แค่เอาผ่านอ่ะโอเคครับนี่ลอยเอาหนึ่งเส้นนะครับปลั๊กชุดนี้ก่อน นี่ก็จำเหมือนเดิมเดี๋ยวจะมาเปิดเบรกเกอร์ดูซิยังตัดไหมนะครับเดี๋ยวปิดทีวีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันตัดบ่อยเดี๋ยวทีวีจะมีปัญหา เดี๋ยวดูกันนะฮะจะ ตัดไหมนะครับ โอเค โอเคยังไม่ดับนะครับตอนนี้ ช่างแมวดาวเอานะครับยังไม่ดับนะตอนนี้ ช่างก็เดาเอาเหมือนกัน ตัวนี้ สี เทาเป็นลายนะครับจุดนี้ไม่มีไฟแล้วนะครับ จุดที่วิ่งไปเนี่ย ทำไมเราไม่แน่ใจวิ่งไปปลั๊ก
วิ่งไปนู่นก็ป็ลั๊กใน
ก จะมีปลั๊กตู้เย็นนะครับเท่าที่เห็น
ปลั๊กตู้เย็นก็ปลั๊กในครัว
ครับจะมี2จุดนี้นะที่เดาไว้
ไมโครเวฟ
จะมีปลั๊กตู้เย็นจุดนี้นะครับ
ปลั๊กตู้เย็น
แล้วก็ปลั๊ก
และอันนั้นด้วยป่ะ
ไมโครเวฟน่าจะเป็น2จุดนี้นะครับ แต่ก่อนอันนี้ก็ถอดปลั๊กตู้เย็นแล้วนี่ใช่ไหมฮะตอนที่ test
ใช่ตอน นี้ถอดแล้ว
ไม่ก่อนอันนี้ก็ถอดนี้ฮะใช่ไหม ที่ช่างลอง test อะครับ
ถอดคือตอนที่ช่างมาเปลี่ยน safety cut อะค่ะก็คือถอดหมดแต่ทีนี้พอ
ครับ
ถอดหมด
เปลี่ยน safety cut เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็แบบว่าเสียบปลั๊กตู้เย็นไปเหมือนเดิมมันก็ตัด
ครับ
เปิดไฟดวงไหนมันก็ตัดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่ตรงไหนกันแน่
ได้ เดี๋ยวช่างเมย์จะลองจ้ำเข้าไปอีกทีนะครับว่าตัดไหม ลองจ้ำไปแล้วก็ยังไม่ตัดนะตอนนี้ มีปัญหาสายเบียดสายหลวมอะไรหรือเปล่า
สายหลวมเหรอ
อ๋อนี่ สายนี่แตกเนี่ย นี่เป็นที่จุดนี้นะเมื่อกี้แกะออกมา
แล้วต้องทำไง
อ๋อไม่ได้ทำอะไรฮะก็พันมาเทปใหม่กันนั่นเอง
พันเทปใหม่ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้มันเห็นสายไฟเนี่ย
อืม
นี่ไง
อืมแล้วปลั๊กไฟมี
อ๋ออาจจะใช่ฮะเนี่ย มันเบียดลงโลหะตรงเนี้ย
เหรอ
เบียดกับไอ้โลหะตรงเนี้ย
แล้วพันสายไฟหายใช่ไหม
อา จจะมองว่าดูดคนแล้วก็ตัดก็ได้ครับ
เหรอ
เป็นไปได้ ยังไงปิดเบรกเกอร์ด้วยกัน
พันให้มันดีๆเลยนะ
อ๋อมันดีแล้วครับไม่ให้เบียดนั่นเองเนี่ยตัวนี้เห็นสายไฟนะเนี่ยวัดมันจะมีไฟ
อืม เออเออ
ปิดแฟลชให้ดู นี่นะนี่
อืมอืมอืมใช่ใช่เนี่ยไฟแดง
ครับนี่เปื่อย เปื่อยแล้วนะเนี่ย
อ่า
พอดีมันเบียดกับโลหะตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่า
มันเลยไม่ตัดไง
อื
อ่า
เพราะว่าผมแกะออกมาไง
ม
เอาใส่เข้าไปมันไปเบียดกับโลหะตรงเนี้ย
อ๋อ
เหมือนมองว่าดูดคน
อ๋อ อ๋อคือ
ครับ
ตัว safety cut ก็เลยตัด
ใช่ใช่เป็นไปได้เหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวลองพันประเทศดูกันโอเคนี่ใช่ไหมก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ จุดนี้ก็ขันไปละเดี๋ยวไปขันด้านหลังอีกทีนึง แล้วก็ไปประกอบตรงตู้อีกทีนึง ตอนนี้ตั้ง5มิลลิแอมอยู่นะครับ
ตั้ง5 แอมป์นี่ใช่ไหม
ไม่ตัดนะครับตอนนี้ไม่ตัด
อ่า
มาประกอบจุดนี้กัน
ตู้เย็นมันดัง
โอเคเปิดไฟทั้งหมดเลยครับ โอเคตั้งไฟเสียบปลั๊กตู้เย็นนะครับตอนนี้ โอเค
ตู้เย็นแล้ว
ไปประกอบด้านบนอีกทีนะครับ โอเคตอนนี้ก็ ตั้งที่ 5 มิลลิแอมอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์ถ้าเปิดแอร์แล้วตัดก็เดี๋ยวค่อยมาตั้งเป็น 15 มิลลิแอมนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ test ให้แอมน้อยไว้ก่อนนะครับ จะตัดเร็วนะครับกันช็อต กันดูดคนด้วยอ่ะ โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์แต่ยังไงก็ฝาก กดเตือนเพื่อนช่างนะครับยังไงก็ต้องเข้ามาตรวจเช็คให้ลูกค้าไม่ใช่ว่า แนะนำให้ลูกค้าถอดตัวกันดูดออกนะครับ เพื่อลดปัญหาการ แก้ปัญหาไฟรั่วหรือว่าการลัดวงจรนะครับแนะนำก็เข้ามาเช็คดูก่อนนะครับ ไม่ใช่อะไรก็ให้ลูกค้าถอด safety clutch ออกเลย ติด safety clutch หรือว่ากันดูดแล้วมีปัญหาจริงๆมัน มีปัญหาทุกอย่างก็ต้องมีสาเหตุนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็ค่อยไล่ดูว่าเป็นที่จุดไหนเป็นอะไรกันแน่นะครับ ไม่ใช่ว่าการติดกันดูดแล้วไม่ดีนะครับ การดูดนี่ก็คือช่วยชีวิตเราได้นะครับ ในการ เผื่อมีอุปกรณ์ไฟฟ้ารั่วไหลนะครับ หรือเรามือเราไปแตะนะครับ ขณะที่ไม่ใส่รองเท้านะครับ ก็ 5 มิลลิแอมนี่ก็คือเร็วสุดจะช่วยตัด ให้เจ้าของบ้านมีชีวิตรอดนั่นเองนะครับ เพราะเวลาไฟดูดนี่บางที มันจะดูดไม่รู้ตัวนะครับ บางทีสายไฟหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ารั่วบางทีเรามองไม่เห็น ก็ยังไงก็พยายามติดตั้งแล้วก็ ขนาดการไฟฟ้าก็ยังบังคับให้มีการดูดเลยนะทุกวันนี้ไม่ใช่ให้ถอดออกนะครับ ขอย้ำนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับ กับปัญหา ตัวกันดูดหรือว่า ตัวกันดูดตัดนะครับ รุ่นตัวนี้ก็หมอไฟนะครับ รุ่นแรกๆก็หลักการก็เหมือน safety clutch นะครับ